สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะคลิปนี้นะฮะมันเกิดจากการที่ช่วงนี้ผมได้เห็นคำถามมากมายในโซเชียลต่างๆเนี่ยมาจากคนกลุ่ม mass นะฮะหรือว่าคนที่เขาเพิ่งจะติดตาม Marvel ได้ไม่นานเนี่ยคำถามก็จะประมาณว่าจะดูหนัง Marvel เรื่องแรกต้องดูที่เรื่องอะไรครับหรือว่าถ้าไม่ได้ดูเรื่องนี้มาก่อนเนี่ยจะดูเรื่องนี้เข้าใจหรือเปล่าครับคือตอนแรกผมก็ไม่ได้เอะใจเลยเว้ยเพราะว่า นี่มัน 2018 แล้วว่านี่มัน Marvel มันอยู่มา 10 ปีแล้วว่ามันควรจะเป็นสิ่งที่ใครๆก็รู้ใช่ไหมจนกระทั่งผมเจอคอมเมนต์หนึ่งในช่องผมเองนี่แหละฮะถามอย่างเดียวกันเลยผมก็เลยทำรู้สึกเอะใจว่าเอ้ย ช่องเราทำเกี่ยวกับ Marvel ก็จริงแต่ว่าใช่ว่าคนที่เป็น geek คนที่เป็นเนิร์ดจะต้องดูเราอย่างเดียวใช่ป่ะเพราะมันก็เป็นสังคมกลุ่มใหญ่ที่ดู Marvel ใช่ไหมฉะนั้นเขามาถามเราอ่ะเขาอุตส่าห์หวังว่าจะได้ข้อมูลเพราะเห็นว่าเราเป็นผู้รู้ใช่ไหมฉะนั้นวันนี้ฮะเราจะมาทำการสรุปคร่าวๆนะย้ำว่าคร่าวๆเท่านั้นนะเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของหนัง Marvel สมมติว่าถ้าคุณเริ่มจากศูนย์เนี่ยแต่ว่าคุณต้องการจะเก็บหนัง Marvel ให้หมดทุกเรื่องก่อนที่จะทันสู่ Infinity War ในเดือนเมษาเนี่ยคุณจะต้องดูอะไรมาบ้างดูอะไรมาก่อนเรียงตามไทม์ไลน์ให้ยังไงเข้าใจเนี่ยโอเควันนี้ผมจะมาสรุปตรงนั้นกันให้ดูฮะโดยถ้าหากว่าคุณยังไม่เข้าใจนะครับว่า Marvel Cinematic Universe คืออะไร MCU คืออะไรมีเรื่องไหนบ้างไหนจะมีซีรีส์อีกซีรีส์อยู่จักรวาลนี้ไหมซีรีส์อยู่จักรวาลไหนหรือเปล่าก็แนะนำให้ดูคลิปนี้ก่อนนะตรงมุมขวาบนเลยผมได้ทำการพูดละเอียดไว้เรียบร้อยแล้วนะว่าจักรวาล Marvel MCU เนี่ยประกอบไปด้วยเรื่องอะไรบ้างอนาคตจะมีเรื่องอะไรบ้างซีรีส์ไหนอยู่จักรวาล MCU ซีรีส์ไหนไม่อยู่แล้วก็แต่ละเรื่องเนี่ยจะจำหน่ายโดยใครผมอธิบายไว้ละเอียดเรียบร้อยแล้วนะฮะก็อย่าลืมไปดูกันด้วยและถ้าเกิดว่าใครมีเพื่อนที่กำลังมึนงงหรือว่าเพิ่งจะเริ่มศึกษาไทม์ไลน์หนัง Marvel เนี่ยก็อย่าลืมส่งคลิปนี้ให้เพื่อนคุณดูด้วยนะเพราะว่ามันจะได้เป็นการขยายฐาน fanboy ให้ใหญ่ยิ่งขึ้นนะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย มาเริ่มกันที่หนังชุดแรกของ Marvel ฮะหรือที่เราเรียกกันว่าเฟส1นั่นเองก็จะประกอบไปด้วย Iron Man 1 Incredible Hulk Iron Man 2 กัปตันอเมริกา The First Avenger และ Thor ภาคแรกฮะโดยผมเห็นมาว่าหลายคนยังคงคิดว่า Hulk ภาคนี้คือ Hulk ภาคที่2นะฮะแต่ความจริงไม่ใช่ฮะนี่คือ Hulk ภาคแรกในจักรวาล MCU ส่วน Hulk ที่เป็นหนังเมื่อปี 2003 ที่ทำโดย Universal เนี่ยอันนั้นไม่นับอยู่ในจักรวาล MCU นะฮะ แต่ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวที่ต่อจากกัปตันอเมริกา The First Avenger แล้วเนี่ยก็ให้ไปดูที่ Agent Carter นะฮะก็จะเป็นเนื้อเรื่องของ Peggy Carter หรือว่าเรียกกันง่ายๆนั่นก็คือนางเอกของกัปตันอเมริกาภาคแรกนั่นแหละฮะว่าหลังจากที่จบเนื้อเรื่องของกัปตันอเมริกา The First Avenger แล้วเนี่ยนางได้ไปมีบทบาทอะไรบ้างซึ่งก็ออกมาเป็นซีรีส์มีทั้งหมด2ซีซั่นนะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากดูเนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่ iFlix เลยนะมีซับไทยอะไรเรียบร้อยก็อย่าลืมสนับสนุนของแท้ให้กันด้วยนะครับมาต่อกันที่ The Avengers ฮะก็อย่างที่เราเห็นกันว่าจะเป็นเนื้อเรื่องของฮีโร่4คนที่เราได้ดูมารวมทีมพิทักษ์โลกกันนะฮะแล้วก็เป็นก้าวสำคัญของจักรวาล Marvel เลย โดยเรื่องนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะว่าทำไมฮักหรือว่า Bruce Banner เนี่ยได้ทำการเปลี่ยนคนแสดงจาก Edward Norton กลายเป็น Mark Ruffalo อยากจะให้จำไว้ว่าเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนแค่คนแสดงนะฮะส่วน Bruce Banner หรือฮักเนี่ยก็ยังเป็นคนเดียวกับที่เราเห็นมาในหนังเรื่อง Incredible Hulk นั่นแหละฮะ ต่อจากนี้ผมอยากให้มองจักรวาล MCU เป็นต้นไม้ต้นไม้หนึ่งที่จะแตกแขนงกิ่งออกไปกลายเป็นเนื้อเรื่องอื่นนะฮะ โดย The Avengers เนี่ยก็จะแตกแขนงออกไปเป็น 3 กิ่ง นั่นก็คือ Iron Man 3 Thor The Dark World และกัปตันอเมริกา The Winter Soldier ซึ่งในบรรทัดนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องเดี่ยวของฮีโร่ทั้ง 3 คน ว่าหลังจากที่เขาได้ไปร่วมศึกใน The Avengers มาเนี่ย มันส่งผลอะไรกับชีวิตเขากันบ้างนะฮะ แต่นอกจากนี้เนี่ย The Avengers ก็ยังแตกแขนงออกไปอีกหนึ่งกิ่งนะฮะ นั่นก็คือซีรีส์ Agent of S.H.I.E.L.D. นั่นเองฮะ ก็จะเป็นเนื้อเรื่องของหน่วย S.H.I.E.L.D. ซึ่งก็เป็นหน่วยงานที่คอยหนุนหลังพวกฮีโร่ใน The Avengers ภาคแรกอย่างที่เราได้เห็นกันไปนะฮะ แล้วก็เช่นกันฮะ สามารถตามดูย้อนหลังทุกซีรีส์ได้ที่ iFlix นะฮะ ตอนนี้มีตั้งแต่ซีซั่น1ถึงซีซั่น4แล้วก็มีซับไทยให้ทุกตอนนะครับผม หลังจากที่ตามเก็บทั้ง 3 เรื่องเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทั้ง 3 กิ่งเนี่ยก็จะลากมาประจบกันที่ Avenger Age of Ultron จากจุดนี้เนี่ยหลายคนคงสังเกตได้แล้วนะฮะว่า Marvel จะทำหนังเดี่ยวฮีโร่เป็นเรื่องๆไป แล้วก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่ทุกคนได้มารวมตัวกัน แล้วพอรวมตัวกันเสร็จ แต่ละคนก็กระจายออกไปทำภาคต่อของตัวเอง แล้วก็กลับมารวมทีมกันอีกครั้งใน Avenger Age of Ultron โดย Avenger Age of Ultron นะฮะจะแตกแขนงออกไปเป็น 2 กิ่ง นั่นก็คือ Thor Ragnarok แล้วก็กัปตันอเมริกา Civil War ครับ แล้วก็ Thor Ragnarok เนี่ยก็ควรจะดู Doctor Strange มาก่อนฮะ ส่วนกัปตันอเมริกา Civil War เนี่ยนอกจากเป็นเนื้อเรื่องที่ต่อมาจาก Avenger 2 แล้วเนี่ย ก็ยังเป็นเนื้อเรื่องที่ต่อมาจาก Ant-Man ด้วยนะ สรุปก็คือต้องดูให้หมดนั่นแหละ แล้วก็ Civil War เนี่ยก็จะแตกแขนงออกไปเป็นหนัง 2 เรื่องนะฮะ นั่นก็คือ Spider-Man Homecoming แล้วก็ Black Panther ขอหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ เรามาดูเนื้อเรื่องของจักรวาลกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือหนังที่มีชื่อว่า Guardian of the Galaxy นะฮะ โดย Guardian of the Galaxy ทั้ง 2 ภาคเนี่ยเป็นหนังที่ดูได้เลยฮะ ไม่ต้องกลัวว่าต้องไปดูหนังเรื่องไหนมาก่อน สามารถดูได้เลยทั้ง 2 ภาคต่อกัน ซึ่งหน้าตาของกิ่งก้านก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ฮะ โอเค และทุกเรื่องที่ผมว่ามานะฮะ แน่นอนว่าจะต้องรวมไปที่จุดจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และจุดจุดนั้นก็คือหนังที่มีชื่อว่า Avenger Infinity War ก็จะเป็นจุดศูนย์รวมของหนังทุกอย่างที่ผมว่ามาทั้งหมด 18 เรื่องนะฮะ เอาละฮะ กราฟของทั้งหมดก็จะออกมาเป็นประมาณนี้แหละ โอเคฮะ ก็จบไปที่เรียบร้อยนะสำหรับไทม์ไลน์ที่ผมเป็นคนจัดขึ้นเองนะ อันที่จริงเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะแยะกว่านั้นฮะ ไม่ว่าจะเป็น Ant-Man and the Wasp กัปตัน Marvel Avenger 4 เนี่ย อันนี้ผมเอาคร่าวๆเฉพาะคนที่ไม่เคยดูหนัง Marvel มาก่อนเลย แต่ว่าต้องการจะดู Infinity War นะ และก่อนจากกันไปในวันนี้นะผมก็อยากจะให้ทุกคนสนับสนุนของแท้กันด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการสมัคร Netflix สมัคร iFlix นะฮะ หรือว่าเรื่องไหนที่ไม่มีใน Netflix iFlix เนี่ย ก็สามารถที่จะซื้อแผ่นดูได้นะ ไม่ว่าจะเป็นแผ่น Blu-ray แผ่น DVD หรือว่าทุนน้อยหน่อยก็แผ่น CD พากย์ไทยก็ได้ฮะ ตามกำลังทรัพย์ที่เรามี เพราะว่าไม่อยากจะให้ไปดูพวกหนังเถื่อนนะ ผมเห็นในแฟนเพจมันคุยกันบอกเอ้ยเดี๋ยวเราดูเถื่อนเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เก็บหมดแล้วผมแบบปวดหัวกันมาจริงๆนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ดูคลิปจนจบนะฮะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ต่อให้เพื่อนดู แล้วก็กด Subscribe เราด้วยนะฮะ หรือว่าถ้าคุณกดอยู่แล้ว ก็ดีแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ แล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย